ヤッホー。
ขอโทษนะครับ ขอนี่หนึ่งชิ้นครับ
ค่ะ
เอ่อ คือว่า ทำไมถึงมาแถวนี้
นั่นสินะคะ ขอโทษที่ให้รอค่ะ
อร่อยแฮะ
Pasco ขนมปังนุ่มถึงขอบ
แล้วพรุ่งนี้
มาเหมือนเดิมค่ะ <laughs> ขอนี่ฮะ ผมด้วยฮะ ผมด้วย ผมด้วยฮะ จ้า ยังอีกเหรอ ยังจ้ะ ยังอีกเหรอ ยังจ้ะ ยังจ้ะ เอาละโอ้อร่อยจัง อืม รอให้กรอบเกรียมสักหน่อยนะ Pasco English Muffin ขอบคุณสำหรับด้วยความยินดีจ้ะ
ขอบคุณสำหรับอาหารครับ バイバイ。